สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่าไม่ให้แสดงข้อความแชท LINE นะครับที่เราได้รับกันนะครับ ส่วน ผลที่ได้จากการตั้งค่านะครับจะเป็นยังไงนะครับจะมีแสดงอยู่ในช่วงท้ายกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแชท LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้ามาส่วนหน้าแรกนะครับ แล้วไปที่ส่วนการตั้งค่าด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือนกันนะครับ หลังจากที่เจอแล้วนะครับ ก็ทำการคลิกการแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรา ไปที่ส่วนของ การปิดปุ่มนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อ การแสดงข้อความกันนะครับ ก็ทำการเลื่อนปุ่มเพื่อปิดกันได้เลยครับ โดยที่ปุ่มที่เรา เลื่อนปิดนะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของสีเทาๆประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการ ปิดการแสดงข้อความแล้วนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนปิดปุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นในส่วนของการทดลองกันนะครับ โดยที่ผมก็จะลองทดลองในการส่งข้อความจากอีกเครื่องหนึ่งเข้ามานะครับ เมื่อเรา ทดสอบการส่งข้อความอีกเครื่องหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของข้อความ แชท LINE แสดงแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แต่ว่าจะไม่ได้แสดงในส่วน รายละเอียดของข้อความนะครับว่าเป็น มีข้อความว่าอย่างไรบ้างนะครับ แต่จะแสดงว่ามีข้อความใหม่ขึ้นมากันนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ตั้งค่าไม่แสดงข้อความ แชท LINE รายละเอียดบนหน้าจอมือถือนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ